เขาบอกว่าเหมือนเขาอยู่เฉยๆทำไมคนถึงชอบมายุ่งมาวุ่นวายกับเขา
มันเป็น แรงของกรรมในอดีตไง ในอดีตเราก็ไปชอบยุ่งกับคนอื่นเหมือนกันนะ
แล้วจะแก้ไขยังไงครับหลวงตา
ไม่ต้องไปแก้ไขหรอกฮะ ฝึกไปเดี๋ยวมันก็ไม่ฟังเองอ่ะ
ครับหลวงตาครับ อันนี้เขาถามว่าหลวงตาว่าบุญอะไรที่ทำง่ายที่สุดแล้วเป็นบุญที่ได้มากที่สุดครับ
สวดมนต์นะ สวดมนต์เนี่ยนะ มันเป็นบารมีรวม
ครับ
รวมที่ท่านทิ้งไว้แล้วไง เข้าใจไหม ไม่เหมือนทานนะทุก ทานเนี่ยมัน1 ใน 10นะสวดมนต์มันบารมี10นู่นนะ20และ30นู่นนะ
ครับ
สมัยที่อยู่กับหลวงพ่อท่านให้ดูว่าคนให้ทานกับคนสวดมนต์ความสว่างต่างกันนะ ให้ทานเนี่ยก็คือของที่ให้ทานนะ สว่างตามนั้นแต่สวดมนต์สว่างมากกว่านั้นนะ จริง
ครับ หลวงตาครับวิธีแผ่เมตตาขณะที่สวดมนต์อยู่ทำอย่างไรครับ
อ้าว มันทำยังไงอ่ะ ก็นึกไปดิ
นึกไป
นึกถึงบ้านนึกที่ทำงานนึกถึงธุรกิจนึกถึงลูกนึกถึงผัวนึกถึงเมียอะไรไป แผ่ไปเรื่อยๆไง เพราะบทสวดมาที่เราไง
ครับ
เนี่ยใช้อย่างเงี้ยอย่างตู้นี่ใช้ไปเถอะ
ครับ
เดี๋ยวเขาฝันเห็นตู้ละ
นี่
เอาจริงนะเนี่ย แผ่เข้าไปอะ ยิ่งแผ่กลางคืนยิ่งดีอะ มันก็จะฝันเห็นเราแล้ว เผลอๆตู้ไปบอกหวยเขาด้วยนะ บอกเพราะเหตุอะไรรู้ป่ะ เขากำลังมีโชคอะ เขากำลังจะมีโชคอะมันจะโผล่ขึ้นมาอยู่แล้ว พอดีตู้ นึกถึงเขาพอดีตอนสวดเนี่ย มันก็เลยฝันเห็นเลขประมาณเนี้ย <laughs> นี่จริงๆนะเนี่ย นั่นคือแผ่ไงตอนที่สวดเนี่ย
คือนึกไปถึงอะไรก็แผ่ไปถึงสิ่งนั้น
ใช่ อย่างเงี้ย ตัวต้องจำได้นะทุกวันนะ
ครับ
คนมาสวดมนต์เนี่ย คนไม่ให้ทานเนี่ยเวลาสวดเนี่ยตัวต้องนึกถึงเขาไปหมดแหละ ทำได้ไหมล่ะหรือไม่ทำ
นึกเป็นภาพรวมๆครับ
ก็ได้ภาพรวมๆก็ได้
แต่อธิษฐานอยู่ครับ
ฝาก ความดีไว้กับคนที่มา คือใช้เวลาไม่กี่ปีหรอก ก็จะตรงดิ่งมาที่ตู้นะ นี่อย่าบอกใครนะเนี่ย บอกตัวคนแรกนะ แม้แต่ให้พรเหมือนกันถ้าใครให้พรเนี่ยให้พรเนี่ย ต้องบอกนะ หลวงพ่อทั้งหลาย ต้องให้พรนะหลวงพ่อผมมีนิดเดียวนะหลวงพ่อมีเยอะนะ
ครับ
ผ่านที่ผมไปเลย ไปคนที่มาทานนะไปถึงญาติไปถึงเจ้ากรรมนายเวรถึงโอ้ไปไกลเลย คิดได้ไหมล่ะ ถ้าคิดได้อะไม่นานก็จะ ชีวิตเปลี่ยน วิธีการของโพธิสัตว์ไง
ครับ
มันเป็นการช่วยเหลือกันในอนาคต ทั้งวิญญาณทั้งมนุษย์ เนี่ยท่านให้พรกับเราทั้งหมดแล้วเนี่ยในเนี้ยเนี่ย เวลาท่านตั้งเนี่ยยังให้ด้วยเลย
เพราะมีอยู่วันหนึ่งครับหลวงตาตอนฉันเช้าครับมีหลวงตามีแม่ชีมาบอกว่าเห็นพระที่นั่งอยู่ครับไม่ใช่พระที่วัดเราเป็นพระที่ไหนไม่รู้มานั่งให้พร
ก็ถู ก พระแถวๆนี้แหละ บารมี ท่านยังทิ้งอยู่ไว้อยู่ ถ้าคนเขาอารมณ์ดีๆเขาจะเห็นไม่ใช่ตุองค์เดียวสองสามองค์อ่ะ มีเป็นตับเลย ถ้ากำหนดได้นะ
ครับ หลวงตาครับเกิดมาในภพชาติหนึ่งจะทำยังไงให้ภพชาตินั้นไม่เสียชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์ครับ
หนีจากทางโลก ไม่ต้องไปทำงานในทางโลก มานั่งกินนอนสวดมนต์เนี่ย อ้าว ทำได้ไหมล่ะ โลกมันของเก่านะ ปัจจุบันเนี่ยทำในของใหม่อะ ไปได้โอ้ไกลขนาดกี่กับกี่การอสงไขยนั่นแหละ <laughs> เอาจริงนะเนี่ย ถ้าหลวงตาไม่ตัดสินใจหนีมาหรอก เพราะโลกมันเหมือนเดิม มนุษย์ต้องการอะไรล่ะ
ปัจจัยสี่
โอ้โหแค่มีกินนี่ก็พอแล้ว เอาอะไรมาก ใช่ไหม สวดมนต์ไปเนี่ย จิตมันสว่างก็ชินใช่ไหม
ครับ
โอ้ไปไหนกับผีก็ ดูแลอยู่แล้ว
ทีละ
ผีมาจากใครมาจากคน มันไม่บอกญาติมันเป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ยมึงบอกเอ้ยมึงไปหาองค์นั้นอ่ะ
สตางค์ให้
เขาได้บุญแน่นอน มันก็โดนใจมาใช่ไหม
ครับ
เวลาให้พรเราก็ให้มันให้ญาติมันด้วยไง
อืม
มันให้ยาวไง
ครับ
มันก็ดึงมาใหม่ไง โลกวิญญาณต้องการบุญอย่างเดียวความสว่างอย่างเดียวคืออายุ ตอนเป็นมนุษย์ไม่เข้าใจ
ตายแล้ว
ถ้าโตถ้าไม่สึกนะ อายุ70 60 50 50นะ50เนี่ยนอนสบายเลย
นอนสบายเลยครับ
สบายฮะ
แค่50
มีคนมาบีบนวด
อ๋อ
วิญญาณนะ วิญญาณบีบนวดสบาย นึกอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะ แต่ต้องสวดมนต์นะไม่ใช่เล่นโทรศัพท์ทั้งคืนนะไม่ใช่นะ <laughs> ต้องสวดมนต์อย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่รู้ว่ากินนอนสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย พูดน้อยด้วย อย่าไปพูดมาก พูดมากเดี๋ยวมันชิน พอชินเนี่ยพูดอีกแล้ว
แก้ยาก
เช้ามาต้องพูดแล้ว จับไมค์แล้วก็พูดแล้ว ใช่ไหม หลวงตานี่ชอบมากคนที่คุยแทนเนี่ย จริงๆสมัยก่อนเนี่ย ถ้าองค์ไหนท่านเทศแทนนะเอาหลวงพี่เอาเลยลุยลุยลุย เราก็นั่งฟังเฉยเลยโอ้ย ไม่เปลืองด้วย
อืม ไม่ต้องเทศเอง
ไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ ใช้อยู่นะฮะ ให้แทนเลยเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ใครมาแทนก็ได้เนี่ย ตกมาแทนไหม เราก็จะนอน <laughs> นอนสบาย
ครับ หลวงตาครับ การล้างกรรมมีจริงไหมสามารถทำได้ไหมครับ
ได้ มันล้างไม่ได้ <laughs> แต่มันลืมได้
ลืมได้
ลืมได้ฮะตุ กรรมนะมันล้างไม่ได้แล้วทุกอย่างนะ แต่ลืมได้ จะเลวขนาดไหนมาสวดมนต์ลืมหมดแหละบางคนจริง สวดให้เบาแล้วนะสบายเนี่ย ลืม
ที่ว่าสวดมนต์คือการเบรกกรรมไงครับ
จริง ใช่สมัยก่อนเนี่ยตอนที่สวดกับหลวงพ่อเกือบ10 ปีแล้ว 5-6 ปีนะ หลวงเจอพวกเก่ายังจำไม่ได้เลยอะ อยู่กันตั้งหลายปีนะ เมียเก่าว่าเถอะ เดินสวนมันยังจำไม่ได้เลยอะ ลองคิดดูอะ ลองคิดดูอยู่กันมาตั้งนานอะ เดินสวนตามจำมันไม่ได้ มันต้องวิ่งมา ตบหลังบอกเอ้า จำไม่ได้นะบอก มันก็จะคับใครคับคายนะ <laughs> มันลืมเข้าใจไหม จริงนี่เรื่องจริง เป็นมาแล้ว
ครับ
มันไม่จำของเก่าไม่จำ
ของเก่าอ๋อ
มันปิดสวิตช์หมดอะ ลองคิดดูเพลินๆอะ จำไม่ได้หรอกตุ๊
คือยิ่งสวดมนต์ไปนานๆก็จะเหมือนเป็นคนขี้หลงขี้ลืมครับหลวงตา
ถูก ลืม มันลืมเรื่องราวไม่ได้เรื่องราวมันลืมหมดแล้ว
บางทีชื่อหลวงพี่ยังจำกันไม่ได้
ถูก
นึกไม่ออกมันติดอยู่ที่ปากบางทีนึกไม่ออกครับ
ฮะ ใช่ ใช่ นั่นน่ะสวดมนต์เป็นอย่างนี้แหละ เพราะนั้นอย่าจะลืมอดีตเนี่ยไม่ยากหรอก เนี่ยสวดบ่อยๆฮะ กินนอนสวดมนต์น่ะอย่าไปนึกถึงมัน เวลานึกกับเบนกลับมาเลย จะไม่นึกถึงผัวเก่าเมียเก่าเลยไปนึก
นึกถึงใหม่
ให้มีใหม่ๆ <laughs> มันก็จะลืม <laughs> มันลืมจริงๆ เพลินนั้นมันจะลืมหมดแหละ ถ้าเราคิดเนี่ย มันมา เป็นฉาก
ๆครับ ยาวเลย
เวลาตุนั่ง เพลินๆสวดมนต์เพลินๆคนคุยกันเนี่ยตุจะเข้าใจเลย ขึ้นดีเลย
ครับ
ฟังนะทั้งสองเลย เพลินดีด้วยนะ จะรู้เรามันหลอกกันหรือไม่หลอกอะไรวะเนี่ย นะ
ครับอันนี้คำถามจาก ที่นี่นะครับหลวงตา สวดมนต์กับสวดมนต์ออกเสียงกับไม่ออกเสียงต่างกันอย่างไรคะ
โอ้โหถามประจำเลย
นี่เข้ามาใหม่
ออกเสียงมันก็ได้ทั้งจิ้งจกตุ๊กแกมนุษย์ทั้งหลายนั่นแหละ วิญญาณด้วย ทำไมออกเสียงก็ได้แต่วิญญาณ
ครับ เวลาสวดออกเสียงทำให้ใจนิ่งสงบ แต่เวลาสวดไม่ออกเสียงบางครั้ง มันว่างหายไปเลย ต่างกันอย่างไรครับหลวงตา
ดีฮะให้มันว่างไปเถอะ ว่างสัก ครึ่งวันนะ ทำได้นะตุ มันหายไปเลยนะ เวลาสวดมันหายอย่าไปยุ่งกับมันเลยมันไปไหนก็ไปเดี๋ยวมันก็กลับมา มันไปสักเดือนยิ่งดีไม่เปลืองด้วย <laughs> เอาจริง มันจะไม่เมื่อยด้วย ทำยากนะทำได้อย่างนี้แสดงพื้นฐานเก่าเยอะนั่นน่ะ
อืมครับ
พอสวดแล้วนิ่งสวดแล้วเบาไปเลยเนี่ยโอ้โหมันไม่ง่ายๆหรอก
อาการจิตเบากับสวดแล้วเบาคืออาการเดียวกันไหมครับหลวงตา
คล้ายๆกัน มันเบามันสบายอ่ะ มันเพลิน ถ้าเรามองเนี่ยเขาจะเห็นเขายิ้มยิ้ม
เวลาสวดมนต์
หน้าเขาจะใช่หน้าเขาจะยิ้มยิ้ม
แล้วถ้าคนที่สวดแล้วหน้าบึ้งบึ้งเหรอครับหลวงตา
มันไม่ค่อยมีนะไม่ใช่มันจะอมทุกข์ประมาณนั้น
อ๋อ
มีความกังวล ในธาตุขันธ์มีความกังวลในครอบครัวมีความกังวลหลายอย่าง
เราสามารถยิ้มไปและสวดมนต์ไปได้ใช่ไหมครับหลวงตา
มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ปิดไฟเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก
สวดจักรพรรดิแล้ว กล้ามเนื้อที่ใบหน้าแขนขากระตุกเป็นบางครั้ง จะเป็นอะไรไหมแก้ไขอย่างไรคะหลวงตา
ไม่ต้องไปแก้ไขหรอก สวดมนต์น่ะ ในบทสวดไม่มีอะไรเลย พูดถึงพุทธเจ้าห้าพระองค์พูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พูดถึงพระศิวลีพูดถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดในเกี่ยวกับพุทธศาสนาไม่มีอะไร เป็นที่กรรมเรานะฮะ กรรมเรา มันปรับธาตุ เราอะ ไปปรับธาตุ ปรับให้ปกติ
หลวงตาครับ อยากมีโชคจะขอโชคจากพี่คุดอย่างไรครับ พี่คุดที่เนี่ยครับ
บางคนขอก็ได้นะฮะบางคนขอก็ไม่ได้นะฮะ ขอหลายครั้งก็ไม่ได้บางคนขอนี่ได้ประจำ
ครับ
มันอยู่ที่เราไง เขาบอกพี่คุด ถ้ามี ทานมันลึกๆหน่อยก็ดึงขึ้นมาหน่อยว่างั้น หมายถึงทานเพิ่งทานมาเมื่อวานนี่ไง เมื่อวานมันอยู่ลึกไง พออดีตมันมา <laughs> ก็ดึงขึ้นมาหน่อย ใช่ไหมเอาทานปัจจุบันมาใช้ประโยชน์
เพราะมีบางคน ขอพี่คุดผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์ครับคือสวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วเห็น เป็นตัวเลขพุ่งมาแล้ว
ก็ถูกนะนั่นคือเขามีอยู่แล้วไง
ถูกด้วย
เหมือนแม่นางตะเคียนน่ะ
ครับ
สมัยก่อนนะ พาพวกไป นู่นเลย กาญจนบุรีดงตะเคียนนะเคยไปไหมตุ ต้นตะเคียนเต็มเลย มีแต่ตะเคียนทั้งนั้น ไปหลายรอบ เขาไม่ได้ให้ อย่างตู้มีเนี่ย ไป มองเฉยๆมองขอโชคหน่อยนะมันก็จะมีตัวเลขขึ้นเลย ถ้าตู้มีอยู่นะ ถ้าตู้ไม่มีมองไงก็ตาเหล่ไงก็ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น เหมือนนี่แหละเขามีนะ ถ้าไม่มีก็บอกนะ เอาปัจจุบันนะพี่คุด เดี๋ยวจะชดใช้โดยการสวดมนต์ สวดมนต์ด้วยกันกันแล้วกันวันนี้ เนี่ยชาติปัจจุบันเนี่ยที่ให้ทานมาเนี่ย
และเขาสงสัยต่อว่าแม่ตะเคียนสวยไหมครับหลวงตาแล้วทำไมถึงต้องเกิดเป็นแม่ตะเคียนครับ
ส่วนใหญ่นะสัมภาษณ์เหรอ ส่วนใหญ่ไปคนที่ไม่มีผัว สาวแก่ประมาณนั้นน่ะ บุญก็ไม่มากกรรมก็ไม่มากบุญก็ไม่มาก บาปก็ไม่ค่อยมาก มันยังบอกไม่ถูกเหมือนนะ มันเป็นโลกของวิญญาณนะโตมันอยู่ในชั้นจาตุม หรือต้นตะเคียน มันมีแต่นางตะเคียนไม่มีนายตะเคียน ไม่มีนายตะเคียนไม่มี มันเป็นภูมิภูมิหนึ่ง <laughs> มันก็แปลกในโลกเราเนี่ยมันมีอะไรลึกลับเยอะแยะนะฮะ เหมือนนางตานีตานีอายุสั้นนะ เพราะกล้วยเนี่ยมัน ไม่กี่ปีก็ นั่นนะแต่นางตะเคียนอยู่เป็นพันนะฮะ เพราะความสว่างต่างกันนะ ความสว่าง ความสวยพอกันนะ มีอะไรชีมีอะไร
ค่ะคำถามแรกของวันนี้ค่ะหลวงตาคะหนูกำลังปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานค่ะจะอธิษฐานยังไงให้ได้ตามที่คิด
โอ้หลวงตาว่ามาบวชดีกว่ามา ขอพิคุตก็ได้
ขอพี่คุด
ได้
ทำไมถึงขอพี่คุดคะ
พิคุตท่านเป็นเทวดายังเกิดอยู่กับเรา
ถ้าเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับราชการก็คือพี่คุดจะดูแลอยู่
ใช่
อธิษฐานเลยนะคะสวดมนต์ถวายพี่คุดนะคะ ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ที่บ้านมีอาชีพทำสวนทำไร่ทำนาค่ะจะ ทำอย่างไรให้พืชผลงอกงามอุดมสมบูรณ์คะหลวงตา
ถามดีเว้ย เวลาปลูกแล้วก็สวดมนต์ไปด้วย ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรสวดมนต์ไปด้วย แล้วก็เปิดบทสวดให้ ต้นไม้อะไรให้ฟัง ลองทำดู สมัยก่อนมีลูกศิษย์หลวงพ่อท่านทำอยู่นะ ปรากฏว่า ออกผลดีมากนะ
สาธุนะคะ ได้ผลยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ ค่ะ คำถามต่อไปค่ะ อธิษฐานเป็นสาวกภูมิ แต่มีข้อสงสัยค่ะ ทำไมถึงติดใจบทสวดจักรพรรดิ แล้วก็คิดถึงหลวงปู่ดูตลอดเวลา เพราะอะไรคะ
อ๋ออาจจะเป็น ปรารถนาในยุคท่านก็ได้ ปรารถนาในยุคท่านนะไม่เห็นท่านก็นึกถึงท่าน เข้าใจไหม
เป็นสาวกหลวงปู่
ใช่
สาวกของพระศรี
ใช่ คนโบราณเวลาเขาใส่บาตรไม่ได้ยินนะคนโบราณตอนเด็กๆได้ยินประจำ เขาจะจบ ข้าวของข้าพเจ้าขาวดาวดอกบัวนั่นนะ ยกขึ้นเหนือหัว ตั้งจิตจำนงตรงต่อนิพพานนั่นแหละขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แก้ววงมารนั่นแหละ ขอให้ถึงยุคพระศรีอานในอนาคตการนิเทินสาธุแล้วก็ใส่บาตร คนโบราณ ยุคนี้ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มี <laughs> ไม่ได้ยิน ขอให้รวยอย่างเดียวเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ คำถามจากที่ถ้ำฝากมาค่ะหลวงตา สำหรับคนที่มาสวดใหม่ๆอะค่ะ เขาสงสัยว่ากำพระสวดมนต์กับสวดโดยที่ไม่กำพระค่ะ ประโยชน์ต่างกันยังไงคะ
ก็ต่างกันอยู่มันมี option ของพระอยู่นะ พระคือสื่อพลังงานไง เรากำพระก็เข้าไปด้วย สวดบทสวดก็เข้าไปด้วย มองภาพพระก็เข้าไปด้วยอีกอะ มองภาพหลวงปู่ มันเข้ามาได้ทิศทางอะ มันก็เหมือนบล็อกจิตอะ แล้วเรากำพระเรานึกถึงมองภาพหลวงปู่นะมองสบายๆแล้วก็สวดไปด้วยไง แล้วก็หลับตา ภาพหายไปก็ลืมใหม่ จิตอยู่ที่ พระอยู่ที่บทสวดตาอยู่ที่ภาพ บล็อกไว้บล็อกฮะ ขนาดบล็อกมันยังไปเลยฮะ <laughs> ขนาดบล็อกมันไว้เนี่ยมันยังไปเลยเล็ดลอดไป ไปนี่โน่นนั่นเลย
ใช่ค่ะ จะทำยังไงให้เราทันความคิดของเราคะ
มันไม่ทันหรอกสวดไปเรื่อยๆแหละ มันก็จะ ค่อยๆหายไป ความคิดอ่ะ มันอยู่ที่ความขยัน ขยันสวด ขยันยืนเดินนั่งนอนนั่นน่ะ ไม่ใช่ ห่างจากความรู้สึกโลกไงบ่อยๆสวดมนต์เนี่ยมาอย่างเนี้ยถูกแล้วล่ะ กินนอนสวดมนต์เนี่ย ใช้เวลาหน่อยนะไม่ใช่ มา7 วันก็จะได้รู้เรื่องทุกอย่างนะไม่ใช่นะ ให้มัน เบาเลยก็ไม่ใช่
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ หลวงตาคะขณะสวดมนต์พระในกระเป๋ากับพระที่ห้อยสว่างทุกองค์เลยไหมคะ
สว่างหมดแล้วทุกคนสว่างหมดแล้ว แต่เราไม่เห็นแค่เอง รูปลักษณ์ที่เราสร้างนั่นนะมันไปหมดแหละ ที่เราทั้งหลายสร้างกันทั่วแผ่นดินตอนนี้ไปหมดแล้ว มันเป็นสื่อเดียวกัน พอเราตรงไปที่หลวงปู่ไงตรงไปจักรพรรดิไง เวลาเราสร้างพระ บารมีรวมผ่านที่เราไปที่พระไง มันก็เป็นกระแสเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลา สร้างเสร็จแล้วก็เลื่อมก็แจกเลย มันอยู่ที่คนใช้
ค่ะ คำถามต่อไปเป็นญาติธรรมมาจากอังกฤษนะคะ ฝากมาถามว่า หลวงตาคะหนูดูภาพหลวงปู่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็เปลี่ยนเป็นพระองค์อื่นด้วย ถ้าเกิดแบบนี้ก็คือให้เราใช้สติตามภาพตลอดที่ภาพเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ยากหรอก เห็นภาพท่านเปลี่ยนนะ ก็ขออะไรขออะไรก็ได้ ขอความสุขขอธรรมะขออะไรก็ได้
ให้ปล่อยให้เปลี่ยนไปจนถึงที่สุดแล้วภาพจะหยุดเองใช่ไหมคะ
โอ้โห ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆบางคนเป็นชั่วโมงอะ เป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วจิตอยู่ไหนอะ จิตอยู่กับพระใช่ไหมไปไหนไหม อ้าวก็ถูกแล้วล่ะอยู่ได้ทั้งวันยิ่งดี ได้อยู่กับท่านทั้งวันไง
ค่ะ ภาพของหลวงปู่ขยายใหญ่เล็กลอยขึ้น มีคลื่นพลังงานวิ่งรอบตัว รู้สึกตัวเบาคล้ายๆกำลังลอย อันนี้คือทำถูกแล้วหรือเปล่าคะ
ถูก รูปลักษณ์ที่ท่านเกิด นามธรรมก็เคลื่อนไหวอยู่แล้วฮะ รูปที่เราสร้าง รูปที่เราเป็นรูปภาพหรือเป็นองค์เล็กองค์น้อยเนี่ย มีรูปก็มีนาม นามธรรมท่านเคลื่อนไหวอยู่ จะรวมตัวอีกทีก็โน่นอ่ะ ตอนท่านรวมเป็นพุทธะน่ะ นั่นจะไม่เคลื่อนไหวแล้วฮะ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวตลอดเวลานะ